ไปครับเปิดหน้ายางกันไป Formation Lab ครับ
ครับ สวัสดีครับ
นี่สวัสดีคุณตูนตูนเนี่ยมาช้าแต่มาเชียร์ทุกท่านครับ รุ่นถัดไปครับ E65 ติด Transponder ปากทางพิษเวลานี้ได้เลยครับผม
ขอบคุณทุกคนนะครับความมันสนามหน้านะติดตามดูได้ในวันที่ 3 4 5 นะตุลาคมนะครับกลับไปพีระเซอร์กิตครับ ทำไมผมจำได้ไหมใกล้งานผมจำได้เลย
<laughs>
ว่างานคุณก่อนผมอาทิตย์หนึ่งนะ
โฮมานะ
อยากเอาพี่เจ้าอยากเอาเจ้าเราไปนั่งเล่นกับพี่จริงๆ
อืม
จะพาไปขับให้ด้วย
เฮ้ยผมขับด้วยเหรอพี่
ไปลองจริงมีโอ้ยไม่ต้องห่วงอาจารย์เพียบงานนี้ <laughs> พวกนี้ไปหมด เดี๋ยวเจ้าเซฟบอก พี่
พี่
พาอีทมาขับรถผม
<laughs> ไม่ ไม่ไหวไม่ไหวเซฟไปก่อนเลยน้อง
ไอ้เจ้าเซฟ กิจพี่ตี มีเชียร์ใครเชียร์กิจเชียร์พี่โอเชียร์เต๋อนะครับนนทบุรีส่งเข้าประกวดนนทบุรีนะ
เออ
นี่ฮะคันนี้ครับหมายเลข97นี่เด็กนนทบุรี
เดชาติเฉลยโพธครับ
เจปรมะอะในเปเป้มาแล้ว ใครอีกโอเคมา
ไปฮะแดงดับครับเปิดเกมการแข่งขัน PTT LUBRICANTS CUP OP โอ้โหพี่เต๋อครับให้เพื่อนไปก่อนเลยครับผมรถมีปัญหาแน่นอนครับอย่างนี้
ไม่เป็นไร เจปรมะ พี่บอย
ตามด้วยเปปเปอร์แล้วก็พี่บอลอ้าวมาครับ
เปปเปอร์ พี่บอล แล้วก็อาจารย์ออฟครับ
มาครับมาครับไล่เรียงกันมาครับ12รอบสนาม กาวโปเกตีพบสิริปุลครับช่วงชิงจังหวะมาได้ดี
ตีบ๊อบบี้โตเลย ไม่ใช่งานบะหมี่
<laughs>
นี่จะบ๊อบบี้โตขี้แซว มาครับก้าวโปเกนนะครับ ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งครับ วันนี้ฮะ อุ้ย
โอ้ยมาครับโอ้ย
เปปเปอร์ครับเปปเปอร์ดูบอลการยางอยู่ข้างหลังครับ เฉินหลงฮะ
เอาแล้วบอลการยางแซงขึ้นมาแล้วครับผม
ครับ พาหาไทยชัยวันขึ้นมาด้วยอีกหนึ่งคนครับ เปปเปอร์ตกลงไปเรื่อยๆครับ
เอาครับนี่ครับตีภพสิริปุลครับจากไวท์เรซซิ่งทีมเพราะรักรถจึงไว้ใจครับผมมาแล้วผมนี่คนนี้คมสันศรีธงชาติจากตั้มคัสซิ่ง และหลวงเล็กกันภัยส่งเข้าประกวดครับ
พี่หลวงพี่หลวง โอ้โห ไหวเลยซิงทีมโอ้โหบอลกันยางฮะก็ดูเดือดจริงๆฮะแต่ละคันโอ้โห นี่ฮะรุ่นนี้ OP ฮะไม่ธรรมดาคุณผู้ชม
ครับผมที่สุดของรถเก๋งครับรุ่นนี้
โอ้โหเร็วแรงสุดครับรุ่นใหญ่ฮะก้าวโปเกตนำไปครับพี่บอยมาแล้วครับ
เอา หนึ่งรอบผ่านครับ 1.28 ครับผมพี่ป๊อป
ครับผมก็ไม่รู้พวกพี่ก็ขับรถเร็วไปไหน ดูครับโอ้โหมาแล้วครับขจรศักดิ์ณสงขลาครับกับคันนี้คันเก่งเลย
อุ้ย แต่ผมบอกเลยว่าก้าวโปเกตพลาดไม่ได้ครับผมอย่างนี้
นะ ต้องบอกว่าเครื่องของพี่ก้าวเหนียวมากอันนี้
ไปฮะ ครับผมเครื่องเค
หลายรอบแล้ว
หลายเรสแล้วด้วย
นะแล้วคันนี้พี่บอยก็เพิ่งเอามาเนี่ยนะโอ้โหนะ GR ใช่ไหม
ครับผม GR Yaris ครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอใน Endurance GR Corolla อีกโอ้โห ยอดนะ
ไม่เขามีรถหลายคันนะมันจะได้เก็บความสดไง
ครับผม เอาครับก้าวโปเกตครับชูดออกมาครับตรงนี้ในช่วงของทางตรงก่อนขึ้น 100R มาครับผม เรามาดูกันว่าเวลารอบนี้จะลงกันอีกไหมครับ พี่บอยก็จาก ORVC Meet Buono Nectar White Racing Team ครับ
มีพี่เป๊กสัญชัย RPM ด้วยนะครับ พี่เต๋อก็ตามสภาพเพราะว่าพี่โอเอาไปเล่นก่อนไง
อ้าวครับผม ตอนเช้าแล้วพี่โอก็ไปเอารถพี่ตี
แล้วพี่โอแล้ว พี่โอก็วางยาเต๋อ
เออ
แล้วก็ตัวเองก็ไปขับรถตี
เออ
แผนสูงแล้วเราเนี่ย
<laughs>
โปเกตครับยูเทิร์น เข้าสู่ทางตรงครับ
โอ้ทำไมมันไวขนาดนี้ฮะอีกหนึ่งรอบอีกแล้วครับผมพี่ก้าว นี่ฮะเวลาลงจริงๆครับพี่ป๊อป 1.26 ครับก้าวโปเกตครับตอนนี้
เดี๋ยวนะ9กลับมา126อีกแล้วเหรอ
ครับผม
โหไวมาก ไวมากครับ9ไวจริงๆครับ126ไม่ธรรมดาครับ พี่สมภพพิมพ์มาพี่สมภพอะไรดีบอก9ยาวไปยาวไป
ยาวไปก้าว
ไป ยาวไปนี่เชียงใหม่นะพี่นะ
<laughs>
นี่เราอยู่แก่งกระจานนะพี่สมภพ
โอ้ยไปครับก้าวโปเกตครับ ตีภพสิริปุลครับไวออโตโมทีฟลิควิดครับผม วันนี้ก็คุณโน้ตมาเชียร์ถึงขอบสนามด้วยต้องเอาใจบอสหน่อยครับ
ช่วงแก๊ปห่างขึ้นไปอีกนิดนึงครับ ห่างไปอีกนิดนึงครับ
เอา
เฮ้ย
โอ้ตกใจหมด
เจ เป็นอะไรฮะ
โอ้โหพี่เจครับสนามนี้ไม่ใช่วันของเขาครับผม
โอ้แล้วจอดตรงที่เดียวกันเลยฮะน่าจะรถมีปัญหาแต่เมื่อวานก็เป็น
ใช่ครับผม น้ำดันใช่ไหมพี่เมื่อวาน
ใช่เมื่อวานนี่มีเหมือนฝาหม้อน้ำติดไม่สนิทแต่วันนี้ไม่รู้เพราะเขาได้แชมป์ในรุ่น G65 ไปแล้ว
65 ไปแล้วครับ
โอ้ย ยูเทิร์นกลับมาอีกหนึ่งครั้งครับ
ไปกันต่อครับผมเจ้าโปรเกรสครับ หนีครับขจรศักดิ์นะสงขลาครับขจรศักดิ์ต้องไล่เข้าไปกว่านี้ครับผม
แหมตรงนี้เอ้ยเหมือนเป๋เป๋ปัดปัดมีลื่นหรือเปล่าครับ
อุ้ย
มีธงเหลืองแดงครับมีธงเหลืองแดงในโค้งก่อนเข้า กอไก่กลับบ้านนะฮะ
ใช่ฮะ
เอาแล้ว
นี่เหลืองคู่ครับตรงนี้
ก็มีรถจอดเสียอยู่ไงฮะห้ามแซง ทั้งคู่เลยนะฮะไอ้เขียวจอดแล้วฮะ
เขียวหนึ่งวิ่งเขียวหนึ่งจอดนะ
เขียวนักวิ่งฮะ
แล้วก็มีขาววิ่งขาวจอด
ขาวหนึ่งจอดฮะแหมเข้าใจจับคู่นะเรา
โอเค <laughs> พอดี
วางแผนมาดีนะ
เออ
ก็เท่ากับรถเหลือประมาณสัก8 คันออกไป2
ครับ
คนละ นะ เนี่ยธงเหลืองแดงยังอยู่ครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วยเนี่ยระมัดระวังกันด้วย
เอาแล้วเหมือนเริ่มมาชิดแล้วครับพี่ป๊อป
ครับ
เหมือนเริ่มมาติดแล้วครับ
ครับ
ไปครับทางตรงเข้า S1 S2 ครับตีภพสิริปุลครับตอนนี้งานไม่ง่ายแล้วครับผม
ไม่หมูอะ ไม่หมูบอกเลยนะครับ
เอาแล้วครับผมเหมือนรอบนี้แก๊ปน่าจะขยับเข้ามาใกล้กว่าเดิมครับ
ครับผมยืดโอ้โหต้องบอกว่ายืด3
นี่ฮะ
กับ 4ไปไกลมากฮะตอนนี้คู่หน้าเนี่ย
โอ้โห คู่หน้านี่เวลาเท่ากันเป๊ะทุกรอบเลยครับผม ระดับ3นี่น่าจะยังเป็นคมสันอยู่นะครับ คมสันสีธงชาติ
ผม พี่ว่าเป็นไทยแล้วครับ
เอาเปลี่ยนเลยฮะ
ไหม
พี่พูดปุ๊บเปลี่ยนเลยโอ้โห
ส่งเว้ยละอีท
สุดยอดฮะ
การเป็นนักพากย์เนี่ยใช้ยานสามตาพากย์
<laughs>
ผมก็เดาเองแล้วดันแม่นซะด้วย
แม่นเฉย
มีคนถามว่าพี่
เอาเนี่ย
ทำไงฮะผมไม่บอกหรอกครับเดี๋ยวแย่งอาชีพผม
ไปครับตอนนี้ผ่านแบทแมนนะครับมายืมรถของเบนซ์แรบบิทวิ่งครับ
ครับ
เก็บคะแนนไป
ถ้าไม่เป็นไรก็ให้กำลังใจหลานผมฮะสิริภพ สู้ต่อไปน้องเอ้ย โอ้ยืดลงมาอีกแล้วพอเข้าสู่ 100R นี่ก้าวก็ไปเต็มเลยนะพี่บอยก็ประคองประคองรอจังหวะ8 รอบอ่ะเหมือนเมื่อกี้อ่ะประมาณเอา3 รอบสุดท้ายอ่ะไปจำได้ไหม
โผล่มาจากไหนฮะ
อยู่ดีๆก็โผล่มาเนี่ยเราก็ดูไปเรื่อยๆนะครับให้นักแข่งขับไปทำหน้าที่ของเขาไปครับเราก็ดูตาม ไปเรื่อยๆเหตุการณ์ค่อยบรรยายตามเหตุการณ์ไป แหมพอผ่านหน้าเส้นคนดูนี่คนดูก็โบกมือหย่อยๆหย่อยๆเลยนะฮะ
รู้ว่าไปไปไป
กองเชียร์ก็บอกว่าไปฮะ กองเชียร์ทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งเขียวฝั่งขาวฮะ นี่ฮะศิริภพ
นี่แบทแมน 130เนี่ย
ใช่ครับ
ศิรภพสุวรรณเดช
เจ้าแบทแมนนะครับไม่เป็นไรเนี่ยต้องอย่างนี้แบทแมนอย่าไปย่อท้อนะฮะอย่าไปยอมแพ้ง่ายๆเปปเปอร์อยู่ตรงนี้ครับและนี่ครับหทัยชัยวันครับมาเจอกับคมสันครับ
อืม
หทัยนี่อยู่3ครับคมสัน4ฮะ
แล้วดูคมสันจีครับผมโอ้โห
พี่หลวงกันภัยฮะเสกคาถามาเลยฮะเสกให้เป็นไมโบ
<laughs>
นี่ครับเป็นไงฮะเฮอร์ไมโอนี่ฮะ วิงการเดียนเลวิโอซา โอ้โหดูครับจากหมีบางกรวยฮะ ไม่ได้เจอพี่หมีนานฮะพี่หมีมานี่ผอมลงกว่าเดิมเยอะเลย
ฟิตเนสมาพี่หมี
ไปเล่นยิมหรือเปล่า
เอาพี่หมียกเกียร์อยู่อู่เลยครับ
ไอ้พวกนี้ใช้แรงงานพี่หมีเยอะ ธงขาวโบกสะบัดรถช้าอยู่ด้านหน้า รถที่เร็วจะได้รู้ครับว่ามีรถช้าอยู่ด้านหน้า เดี๋ยวบางคนรู้จักแต่ธงฟ้าไม่เคยเห็นธงขาวเลย เอ๊ะเหมือนมี
เออ บอลการยางฮะ
มีควันตุยๆฮะไม่รู้อะไรฮะ
อาจจะเป็นสูตรของทางร้าน หรือเปล่านะ
จริงเหรอฮะนี่เป็นสูตรทางหมีบางกรวยฮะ
<laughs> เอา
นี่ไง
นี่ไง
สูตรพังตัวเหรอฮะหรืออะไรฮะ
กดสูตรครับผม เอ อ
อาศัยชัยวันครับบอกอะไรสูตรอะไรของเอง
เป็นสูตรของทางร้าน
งงฮะพี่ออฟบอก คู่นี้ยังเหมือนเดิมครับอันดับ1อันดับ2ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ
นี่ครับเข้าสู่โค้งกอไก่ครับผู้นำครับโอ้โห
เดี๋ยวผมดูหน่อยว่าแกปเท่าไหร่ 0.9 อ่ะจำไว้นะ 0.9 นะยังไม่ถึงวินะ นี่ฮะไอ้เขียวไอ้ขาวก็จอดนั่นนะฮะนั่งรีวิวกันไป2คนน่ะเต๋อกับเจ
ปรึกษาเรื่องมิตซูกันหน่อย ไปครับ6รอบสนามสุดท้ายเพิ่งเดินทางกันมาถึงครึ่งทางครับในเรสนี้ครับพี่ป๊อป
ถ้าเราสังเกตดีๆนะสมาธิการขับนะก้าวจะไม่มองหลังให้วอกแวกนะก็ขับไปเรื่อยๆ
ครับผม
มองแต่ข้างหน้าเท่านั้น ไม่ต้องสนใจทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดบางทีมองหลังมาก
เครียดครับ
มันเสีย จริงพี่อะ ไปขับอะโอ้โห หักกระจกทิ้งได้ไหมวะ มันจะไปจี้อยู่อะไรขนาดนั้นนะ
<laughs>
คุณแบมบอกว่านั่งดูอยู่สนามสนุกมากเหรอครับ
อืม
เข้ามาในสนามเลยครับอย่าไปนั่งกลางสนามนะฮะรถอันตราย
ไปครับกองเชียร์บอกไปไป
เห็นไหมกองเชียร์ผมเนี่ยเห็นไหม
จะให้ไปอย่างเดียว
พอวิ่งผ่านโบกมือหย่อยๆไปไปไป
โอ้โห เอาครับอูลุงหนวดครับตอนนี้
เมื่อกี้จำที่พี่พูดได้ไหม
ว่าไงพี่
0.9 ตอนนี้เหลือเท่าไหร่รู้ไหม
0.5 ครับ
พายิต้องดูแล้วเนี่ยมันเป็นเกมที่เราจะรู้ว่าเขาเร็วขึ้น
ครับผม
นะเราต้องสังเกตนะครับ ว่า เราจะรู้ได้ไงมันบางทีผมจะรู้ได้ไงว่าเขาชิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย บางทีดูด้วยตาเราก็ไม่รู้หรอกมันห่างแค่2 ปี
นั่นแหละครับผม
<laughs> เราดูไม่ออกนะแต่เวลาใช่เวลาเนี่ยบอกเองว่า
วัดกันด้วยเวลาครับผม
คันไหนที่จะนิ่งกว่ากัน คุณรถเบนซ์บอกรอเชียร์อยู่ที่อุตรดิตถ์นะครับ โอเค ดีไม่อตลอีก เดี๋ยวไม่เอาอต
ย่อกันเยอะ
มลกมหฟหกดโอ้โหนี่ตายแล้วฮะ
นั่ง
เราก็ต้องมานั่งถอดรหัสลับพวกคุณอีก
ไป รฟทกทมอะไรเนี่ย
นะ แล้วยิ่งเราก็แปลกันมึนๆทึบๆอยู่ด้วย ภาคมา2 วันแล้วอะหลายรุ่นแล้วเนี่ย พลังตกลงไปเรื่อยๆนะ แต่นักขับยังไม่ตกเลยนะดูดิ
ดูว่าพี่บอยครับผม
ใกล้ขึ้นครับ รู้สึกว่าใกล้ขึ้นแต่ไม่รู้จะ มากน้อยแค่ไหน นิดนึง
นิดนึงครับอีกหน่อย
นิดนึงนิดนึง
ยังไล่ต่อครับผม
ไปหน้าที่ของพี่บอยครับคือไล่ฮะหน้าที่ของก้าคือไปให้สุด
หนีครับผม
หยุดที่คำว่าแชมป์
นี่ต้องดูกันครับผม และมาถึงท้ายของพี่โอแล้วครับผมพี่โอสถาพรขำพักอยู่ตรงหน้าของผู้นำครับ
ลุง ข้างหลังมาเร็วมากเลยลุง ลุงบอกเดี๋ยวเปิดให้ครับพี่โอเปิดทางให้ครับ พี่โอแบบมาร่วมสนุกครับ ก็โดยการวางยารถเต๋อให้พังไปก่อนนะครับพังเป็นคันๆไปครับ
แล้วเดี๋ยวก็ไปขิงกันเอง
ใช่ครับเพราะคันนี้ก็เดี๋ยวเขาก็สไลด์กลับเองครับ
<laughs> ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเวลาที่เร็วที่สุดเนี่ยเป็นของพี่บอยขจรศักดิ์ครับ 1.26.846 ครับผมแต่ของพี่ก้าวเป็น 1.26.991 ครับ
ห่างกัน 0.1
0.1 เสี้ยววินาที
1 ต่อพันอ่ะ
<laughs>
แทบจะ
แทบจะเท่ากันอ่ะ
ละอองอ่ะละอองอ่ะ
<laughs>
4 รอบอ่ะมา เดี๋ยวดูดิเชื่อดิว่ามันจะมันในอีก2 รอบสุดท้ายเหมือนเดิม
แบบเมื่อกี้เลยนะพี่
ใช่ ก้าวโปรเกสครับจาก White Racing Team ครับ ก้าวต้องหนีอ้า
อ้าว
ว อ้าวยังไม่ทันขาดคำครับกระจรศักดิ์ครับรถเป็นอะไรครับเนี่ย
โอ้โห
ก็ อะไรครับอยู่ดีๆก็ช็อตไปดื้อๆฮะ ก้าวบอกเอาโหหายใจสบายขึ้นหน่อยครับแบบนี้ จรศักดิ์รถมีปัญหาไปครับทำให้หาไทยชัยวันขึ้นมาครับแล้วก็ตามด้วยคมสันแทนครับ
ครับผม
เอ้ยยังดิยัง อยู่อีกไกลแต่ต้องแน่นอนนะเพราะพี่บอยจอดอ่ะ
นี่ครับ
เพราะพี่บอยจอดอ่ะ แล้วมาทันแล้วด้วยอ่ะ
โอ้โหน่าเสียดายจริงๆครับผมสำหรับขจรศักดิ์
เนี่ย
ณ สงขลาครับ
นั่นแหละพี่บอยจอดเลยอ่ะ อย่างนี้น่าจะแซงอ่ะ โอ้ก้าวไปอย่างนี้ก้าวสบายครับ เพราะนำห่างจากพี่ออฟเนี่ย45วิอ่ะ
โอ้โห
เขาไม่เขาว่า 1-2 เขาคนละ
อ่า
เขาไปไกลเลยไง
คนละฟากครับผมคนละสนาม
ใช่คนละฝั่งกันอ่ะ
ใช่
ก็ประคองอ่ะประคองไปครับก้าวแบบนี้นะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ ก็จะ OP อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเมื่อวานเป็นพี่ออฟ
ใช่ครับผม ไปครับอีก2รอบสนามครับผม ก้าวตีภพครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วครับตอนนี้
ยังช้าอยู่นะครับก็เดี๋ยวแบทแมนหลบให้นะฮะ นักแข่งในรุ่น E65 ครับติดทรานสปอร์เตอร์ปากทางพิษเวลานี้นะครับ แล้วก็พี่น้องนักแข่งนะครับ เรายังมีการแข่งขันต่อนะครับใครที่เอากลับอะไรยังไงก็อย่าเพิ่งเอารถขึ้นมานะครับเพราะว่านักแข่งต้องใช้การเปลี่ยนตัวนะครับเวลาพิทเลนนะครับมันจะเกะกะนะครับขอให้จบการแข่งขันก่อนนะครับค่อยเคลื่อนย้ายรถตัวเองกลับบ้านนะฮะ
ครับผม
ขอบคุณนะครับประกาศไว้ก่อนล่วงหน้าเพราะมันเจอปัญหานี้มาทุกปีเลยนะครับ พอแข่งปุ๊บบางทีก็เอารถออกมาเกะกะพิทเลนแล้ว ไทยเชวันขึ้นมาเป็นอันดับ2แทนครับ อันดับ3เป็นของคมสันครับแล้วก็ศิลเมธครับบี้กันต่อมา
ผมสันศรีธงชาติครับ
ก็ถือว่าถ้าแบบนี้ก็ลดความดราม่าดีกีที่โอ้โหดุดันมากครับทำให้ก้าวโปรเกสนะครับจากอู่ลุงหนวดครับไวเลสซิ่งทีมอาไหลดี .com 788ได้คอแล้วก็ ASW น่าจะหล่อๆฮะ
เหมือนว่าพี่บอยก็กลับสู่เกมมาแล้วเหมือนกันครับพี่
ก็พยายามประคอง ก็วิ่งให้มันจบอะไปอีเพราะว่ามันมีผล
ครับผม มีผลต่อแชมป์ประจำปีครับ
ใช่ครับ มีผลจริงๆนะครับเนี่ยครับ
ก้าวตีภพสิริปุลครับตอนนี้ครับ ไร้แรงกดดันครับกำลังจะรับป้าย final lap แล้วครับผม
นี่ฮะ ทีมงานอูลุงหนวดนะฮะ
มาแล้วครับพี่เปาบุตรดา
น่าจะไม่มีปัญห 9ดีครับ9ดีครับ ประคองแล้วครับอย่างนี้ประคองแล้วครับไม่มีปัญหาแน่ๆครับอย่าให้มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีเหตุใดๆนะครับก็จะจบแบบนี้เป็นอันดับหนึ่งแน่ๆซึ่งมันเหลือไม่กี่โค้งแล้วครับก็นำห่างจริงๆครับคนละฟากสนามกันเลยแหละครับ
เรียกว่ากำลังจะเป็นชัยชนะของอูลุงหนวดครับ
นะครับแล้วไปดู
ไวเรสซิ่งทีมครับ
นะฮะเจก็ส่งกำลังใจเชียร์ก้าวอยู่บนขอบแท็กฮะ
สังกัดเดียวกันครับ
ใช่ฮะ ยอดครับ เข้าสู่ ช่วง100R เหมือนรถพี่บอยวิ่งได้แล้วเป็น speed กลับมาแล้ว เข้าสู่100R ครับตรงนี้ครับ อีก 2-3 โค้งครับ ผู้นำของเราแชมป์จะเป็นของ9โปรเกตครับ เตรียมฉลองกันเลยครับทีมงานครับอูลุงหนวดครับ
ยังไม่ต้องกลับบ้านครับอยู่ฉลองกันก่อนนะอูลุงหนวดครับผม ไม่กี่โค้งโค้งสุดท้ายแล้วครับผมกำลังจะเป็นชัยชนะของตรีภพสิริปุลครับ มาแล้วครับผมพี่ก้าวครับผม โอ้โหต้องขอแสดงความยินดีด้วยครับก้าวตรีภพสิริปุลรับธงหมากรุกเรียบร้อย
เย้สุดยอด9โปรเกตครับ โอ้ ตอนแรกก็ เหลืออีก3รอบเท่านั้นเองนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยพี่บอยก็เกิดอะไรขึ้น สวัสดีครับพี่เปาคิดถึงครับพี่เปาเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวไปหาที่ร้านนะครับพี่เปา อันดับ2ครับเป็นหัตถไทยชัยวันครับอันดับ3เป็นของเปปเปอร์ครับแหมเปปเปอร์แซงบอลมาได้ยังไงเนี่ยบอลหายไปไหน เปปเปอร์จบ3ครับ และพี่บอยครับปรบมือพี่บอยหน่อย จบ4ฮะ สุดยอดครับและนี่ครับ The Winner ครับตีภพสิริปุลครับ9โปรเกตไว้เรซซิ่งทีมอาไหลดีอู่ลุงหนวดสเต็ป88ได้คอ AW ครับ ยินดีด้วยนะครับปิดท้ายด้วยแชมป์ของ OP ครับในวันนี้ฮะ race result ตามนี้ครับ1ก็เป็นตีภพครับ2เป็นหัตถไทยครับ3เป็นศิลเมธ4เป็นพี่บอยครับส่วน5เป็นของคมสันครับยินดีด้วยนะครับ รุ่นหน้ารุ่นสุดท้ายครับ E65 ส่งท้ายกันหน่อยนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวชมไฮไลท์แล้วฟังบทสัมภาษณ์กับฟาอีทครับ